สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการปรับค่าสเกลนะคะ ค่าสเกลนะคะเอาไว้ปรับเมื่อเราต้องการให้ภาครับสัญญาณดีขึ้นค่ะสเกลเนี่ยถ้าค่ายิ่งต่ำนะคะ ก็จะทำให้รับได้ดีขึ้น แต่ว่าเสียงซ่าจะเยอะ แต่ถ้าค่ายิ่งสูงนะคะ จะทำให้สัญญาณรับได้แย่ลง แต่ว่าเสียงซ่าจะน้อยนะคะ ซึ่งค่าสเกลที่แนะนำจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก นะคะกำลังดี แต่ว่าอันนี้นะคะเราก็จะปรับประมาณเลขห้านะคะ ก็กลางๆค่ะทุกคนวิธีการนะคะ กด F ค่ะ ขออภัยค่ะ ล็อกหน้า unlock หน้าจอก่อน กด F นะคะ แล้วไปเมนูที่ ห้า ค่ะ แล้วกด F นะคะ แล้วก็เลือกค่าสเกลได้เลย ถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าอยากได้ไกลๆจังเลย ก็มาปรับให้มันน้อยๆลงนะคะ แต่แค่มันจะเสียงซ่าเยอะเท่านั้นเอง แต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ต้องการไกลมาก ก็ปรับให้มันกำลังดีประมาณเลขสี่เลขห้าประมาณนี้นะคะ แล้วกด F ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม พี ที ค่ะ ตั้งค่าสเกลของรุ่นนี้ก็ง่ายๆเลยประมาณนี้ค่ะทุกคน ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย